ก็คือเป็นราชินีของกระเพราเลยก็ว่าได้นะอ๋อกระเพราแดงนี้มันมีคุณสมบัติช่วยในการขับลมแก้ท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องสรรพคุณประโยชน์เยอะมหาศาลมากนะครับช่วยในการปรับสมดุลของธาตุในร่างกายนะครับช่วยให้ร่างกายแข็งแรงได้ดื่มนะครับจะแก้อาการหวัดโล่งนะครับ ต้นกระเพราแดงสรรพคุณทางยาวที่คนมาขอฮีโร่เยอะมากสวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับในเวลาห้าโมงเย็นของทุกวันเนาะ วันนี้นะครับมาพบกับสาระความรู้กับทางช่องของฮีโร่สุรินทร์ วันนี้มีนี่อยู่ข้างหน้าเพื่อนเลย อันนี้เขาเรียกว่ากระเพราแดงนะครับ กระเพราแดง คุณสมบัติทางยาเป็นที่เลื่องลือ ในสมัยแต่ก่อนมากนะครับ และทุกวันนี้ฮีโร่ปลูกนะแล้วมีคนมาขอฮีโร่เยอะมากนะครับ ฮีโร่ก็ลองไปเปิดศึกษาดูอ๋อกระเพราแดงนี้มันมีคุณสมบัติช่วยในการขับลม ช่วยแก้ท้องอืด จุกเสียดแน่นท้องนะครับ เนี่ยดีมากเลยนะถ้าเรานำไปตากแห้งแล้วก็บดนะมาชงเป็นน้ำดื่มกินนะครับ ช่วยในการปรับสมดุลของธาตุในร่างกายนะครับช่วยให้ร่างกายแข็งแรงถ้าเรานำใบพวกนี้ไปต้มกับน้ำน้ำร้อนๆนะไปต้มเสร็จนะครับไปดื่มนะครับจะแก้อาการหวัดจะทำให้หายใจโล่งนะครับ มีประโยชน์มากคนมาขอฮีโร่เยอะมากเลยนะเนี่ย และฮีโร่ก็ได้ทำการขยายพันธุ์ไว้เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นต้นใต้ใบเนี่ย กล้ากะเพราแดงหมดเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะครับ วิธีการขยายพันธุ์มีหลายวิธีนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นวิธีการนำเม็ดกะเพรานะครับมาผสมน้ำแล้วก็เทราดเลย และสำหรับวิธีการขยายพันธุ์อย่างง่ายๆนะ เพื่อนเตรียมน้ำมาแบบนี้นะครับ แล้วก็รูดเอาเม็ดมันมานะ ดู เวลาเราเรารูด เม็ดกะเพรามาใช่ไหม เขาจะมีเม็ดดำๆหนึ่งเพื่อนเห็นไหม ที่เขาร่วงไปข้างล่างอ่ะ เนี่ย กะเพรามันขยายพันธุ์ง่ายเนาะแต่ว่าพันธุ์กะเพรามันหายากนะครับ แบบนี้เลย แล้วเพื่อนก็นำไปเทไว้จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากเขาเกิดง่ายนะครับเนี่ย เทอย่างนี้เลย เขาจะเกิดเป็นหย่อมๆเลยนะทีนี้ พอเวลาเขาเกิดมาเป็นพุ่มเป็นพวงอย่างนี้นะ วิธีการขยายพันธุ์ของฮีโร่ นี่ ดึงมาเลยครับ แบบนี้ แล้วก็นำมาใส่ต้นกล้าใส่กระถางได้เลยนะครับ ง่ายๆ แต่ควรจะขยายพันธุ์ใน ช่วงเวลาเย็นนะครับ เขาจะได้มีความชื้นนะครับแบบนี้เลยง่ายๆเลย ทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอ รู้สึกว่าต้นเขาเริ่มติดนะครับใบเขาจะเริ่มแตกนะครับจากอาการเหี่ยวเฉาสักแป๊บหนึ่ง เราก็จะมาทำการเด็ดยอดนะครับ ให้เขาแตกยอดขึ้น แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่ง ก็คือวิธีการเสียบนะครับเสียบกิ่ง นี่เพื่อนๆตัดกิ่งมาอย่างนี้นะ แบบนี้ แต่งบริเวณที่เราจะเสียบลงไปในในดินนะครับ พอได้กิ่งมาแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยนิดเดียว ตัดทิ้งเลยข้างบน ตัวข้างบนก็สามารถนำไปเสียบได้นะ แต่ต้นแบบนี้จะแข็งแรงมากกว่านะครับ พอเพื่อนๆได้กิ่งมาแล้วใช่ไหมก็ทำการเนี่ยไปหาดินมาใส่ขวดน้ำแบบฮีโร่ก็ได้นะขวดแก้วนะครับ ขวดพลาสติกเนาะเสียบลงไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไป นี่ทิ้งไว้ในที่ร่มนิดนึงนะครับ แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็จะมีต้นกะเพรานะครับที่ได้จากการเสียบยอดเนาะ ดูของฮีโร่เสียบจนแตกยอดแตกรากหมดเลย นี่ฮีโร่ก็เสียบหมดเลยนะ ดูเห็นไหม แตกสวยมากนะครับ ยังมีต้นเล็กๆที่ผมเสียบไว้นะเห็นไหม นี่เขาก็แตกรากสวยเลย เนี่ย ดู รากเขาออกเต็มเลยนะ นี่เห็นไหม รากเขาเต็มเลยนะครับเนี่ย ขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับ แล้วก็เพื่อนก็นำไปปลูก ในกระถางต่อไปได้เลยนะครับวิธีการขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับแล้วเพื่อนก็จะมีต้นกะเพราแดงนะครับเอาไว้รับประทาน ไว้ทำกับข้าวกินเนาะ ซึ่งต้นกะเพราแดงก็เลื่องลือเลื่องชื่อในเรื่องของทรงกลิ่นนะครับทรงกลิ่นหอมรสจัดจ้านมากนะครับยิ่งใส่เยอะยิ่งกลิ่นหอมเตะขึ้นจมูก อย่างมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำการขยายพันธุ์นะเป็นการเสียบมาเสียบ เมื่อกี้แหละนะครับพอเวลาเขาโตขึ้นใช่ไหม เพื่อนสังเกตตรงนี้ เห็นไหม ผมเด็ดยอดเขาออกเขาก็แตกมาสองใบ สองกิ่งนะครับ วิธีการเด็ดยอดก็ง่ายๆเนาะเราก็เด็ดยอดไปทำอาหารปกตินี่แหละ เด็ดปุ๊บเขาก็ยิ่งแตกนะครับยิ่งแตกเราก็ ช่วยเด็ดเขาไปเรื่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็เริ่มเป็นพุ่มโตสวยงามนะครับนี่แบบนี้เลย โอเคนะครับวันนี้ฮีโร่ก็มาแนะนำเคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับต้นกระเพราแดงนะครับ สรรพคุณประโยชน์เยอะมหาศาลมากนะครับ สรรพคุณทางยาของเขา ก็คือเป็นราชินีของกระเพราเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เป็นกระเพราที่คนมาขอฮีโร่เยอะมากนะครับฮีโร่ก็เลย เอ๊ะทำไมมาขอเยอะจังเลยผมก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ วันนี้ฮีโร่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วมาดูกันว่าห้าโมงเย็นของวันถัดไปจะเจอกับอะไรนะครับ กับทางช่องฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่โดน น้องหมาบุกเข้าสวนต้นหอมฮีโร่เละหมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปฮีโร่มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องชาวเกษตรเรานะครับ ก็มารับสาระความรู้ ดีๆกับทางช่องฮีโร่สุรินทร์ในเวลา ห้าโมงเย็นของทุกวันเนาะ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เนี่ยไปขยายพันธุ์ได้นะ หรือว่าใครอยากได้พันธุ์น่ะ บอกฮีโร่ได้นะ ฮีโร่จะเหน็บเหน็บเหน็บใส่ซองไว้ให้เนี่ยผมจะแกะอย่างเงี้ย เนี่ยผมผมจะแกะเม็ดแกะๆอย่างนี้ไว้ให้เนี่ย เพื่อนดู มันออกเป็นเม็ดแล้วนะ เนี่ยดูอะ เนี่ยเป็นเม็ดเลยเห็นไหม เนี่ย เม็ดดำๆเนี่ย โอเค bye bye ใครอยากได้ก็ทักมาเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย